สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่างชุดมาตรฐาน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักหน่วยล่างชุดมา มาตรฐานนะคะ อาจารย์เคยวางหลักหน่วยล่างนะคะ ไปทั้งหมดสองชุดแล้วก็คือหลักหน่วยล่างชุดพิเศษนะคะ จะชนกันที่สองตัว เมื่องวดที่แล้วเราก็ตามอยู่นะคะ งวดที่แล้วก็ชน เอ่อ มีเลขสี่แล้วกัน มันเข้านะคะ และ เอฟ ซี ก็ขอมาอาจารย์ก็วางต่อแต่มันเป็นแบบห้า ห้าหลักนะคะ ชนกัน ต่อมาอาจารย์ก็จะวางหลักหน่วยล่างชุดเพิ่มเติมไปให้นะคะ เป็นชุดแบบห้าตัวบ้างสี่ตัวบ้างนะคะ ทั้งหมดสามสูตรก็ชนกันที่สองตัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวเลขทั้งสองสูตรนั้นมันไม่ชนกันนะคะ อันนี้จะเป็นหลักหน่วยล่างชุดมาตรฐานอาจารย์จะเอาไปตัดสินนะคะ ว่ามันจะไปชนที่สูตรไหนระหว่างสูตรชุดพิเศษกับชุดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ อันนี้อาจารย์จะวางเป็นแนวทางของมาตรฐานนะ คือหก หกหลักนะคะ ตามนี้เลยนะ จะมีทั้งหมดสามสูตร อาจารย์คัดเลือกมาให้นะคะ แล้วอาจารย์จะเอาไปเทียบกับสูตรที่อาจารย์จะตามสำหรับงวดนี้ก็คือ เดี๋ยวเล่มสิบอยู่ตรงไหนแป๊บหนึ่งนะ เล่มสิบ ก็คือ เสียงหมาเห่า นึกว่ามีคนมา หลักหน่วยล่างชุดมาตรฐานก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ ที่อาจารย์จะตาม อาจารย์ชอบแนวทางของ ห้าตัวนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่เก้าเก้ามาเลย ระยะทางก็สิบสี่งวด งวดนี้เป็นงวดที่สิบห้า สี่แปดหนึ่งสองเจ็ดนี่ค่ะ สูตรนี้มันเป็นดูธรรมชาตินะคะ ดูมันเป็นการเดินแบบธรรมชาตินะ ไม่ ไม่บังคับการเดินนะคะ อาจารย์ก็เลยคิดว่าน่าจะสูตรนี้น่าจะเข้า งวดนี้ก็คือ สี่แปดหนึ่งสองเจ็ด อาจารย์นำมาจากเล่มสิบนะคะ นะ แล้วเราเอามาเทียบกับเล่มสาม หน่วยล่างแล้วก็มาเล่มสามนะคะ ก็คือสูตรนี้เราใช้มาหลายงวดแล้วยังไม่หลุดเลยนะคะ สูตรนี้ของมาตรฐานนะ ก็คือตั้งแต่สี่เจ็ดมาเลยนะคะ ยาวมาจนถึงสี่สี่งวดที่แล้วยังเข้าอยู่นะคะ สูตรนี้สมัยตอนที่เขียนตอนนั้นมันมันมันเลอะๆเนาะอาจารย์ก็มาคัดลอกให้ตรงนี้นะคะคือสองสามห้าแปดหกหนึ่งนี่สองสามห้าแปดหกหนึ่งก็ออกเก้าหนึ่งตรงนี้นะคะแล้วก็เข้ามาทุกงวดเลยนะคะหนึ่งสองสี่เจ็ดห้าศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ดห้าศูนย์นะคะอยู่ตรงนี้หนึ่งสองสี่เจ็ดห้าศูนย์ สูตรแรกสูตรที่หนึ่ง อันนี้คือไม่หลุดนะ ต่อมาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองคือเล่มแปด ก็คือตัวนี้อันนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ตามนี้เลยตั้งแต่งวดที่ออก สี่เจ็ดเท่ากันมาเลยนะคะ ระยะทางการเดินก็เท่ากันตามนี้นะออกมาที่สี่สี่นะคะ สี่สี่งวดนี้ก็ห้าเจ็ดเก้าสองแปดสี่ห้าเจ็ดเก้าสองแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้าสองแปดแล้วก็สี่อ่าทั้งหมด อาจารย์พยายามคัดมันมีอยู่สูตรหนึ่งนะมันหลุดไปแล้วมันกลับมาเดินสองงวดอาจารย์ก็เลยลองเอามาเทียบดูนะคะ เทียบให้นะ ก็จะเป็น สูตรนี้นะคะที่ได้แปดศูนย์หกเจ็ดหนึ่งเก้าเนี่ยนะคะ มันหลุดไปงวดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่งวดที่ออกสี่เจ็ดมาเลย ทั้งสามสูตรนี้เท่ากันเลยนะสี่เจ็ดนะแล้วหลุดไปตรงเนี้ยตรงสี่หกก็ไม่มีเลขหกนะคะมันจะมีแต่เลขสี่ที่เป็นหลักสิบ แล้วก็กลับมาเดินนะหกหกนะคะ แล้วก็สี่สี่นะคะ ตามนี้เลยเนาะสำหรับงวดนี้ก็เป็นแปดศูนย์หกเจ็ดหนึ่งเก้านะคะ แปดศูนย์หกเจ็ดหนึ่งเก้าตามนี้นะคะ อันนี้มีหลุดไปงวดหนึ่งเนาะแต่ว่ามันระยะการเดินเท่ากันนะ หลุดแล้วอาจจะมาเข้าไอ้พวกที่เข้าอยู่นี่ก็อาจจะหลุดเป็นได้นะคะทีนี้ถ้าเราเช็คตัวชนมันจะชนที่ เลขเจ็ดนะเยอะที่สุดเลยคือเลขเจ็ด ใครจะเอาของทุกสูตรเลยก็ได้นะคะก็คือชนที่เจ็ดนะ แล้วถ้าเรามาเทียบดูสูตรที่อาจารย์ชอบก็คือสี่แปดหนึ่งสองเจ็ดก็มีเลขเจ็ดอยู่เหมือนกันนะคะ เลขเจ็ด ก็ถือว่า ตัวชนนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วถ้าเราเทียบ จากสามสูตรที่อาจารย์วางไปให้นะ รวมทั้งอันนี้ด้วยเป็นสามชุดนะ ชุดแรกเนาะ ชุดที่หนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน ชุดที่หนึ่งนะ มันจะเป็นหน่วยล่างชุดพิเศษ อันนี้เราตามมาหลายงวดแล้วเนี่ย เกือบเสียวจะหลุดเหมือนกัน ชุดพิเศษนะ อาจารย์ตั้งชื่อไว้แบบนี้นะคะ ใครแคปหน้าจอไว้ก็คงจะจำได้นะก็แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองใช่ไหม กับ สองแปดสี่ห้าเจ็ด นี่ค่ะ อันนี้มันจะชนกันที่ แปดกับสองเนาะ ชนกันที่แปดกับสองนะคะ สองตัวนี้ เลขแปด แล้วก็เลขสอง นี่ค่ะ ชนสองตัวคือแปดกับสองเห็นไหม อันนี้ชนเจ็ดตัวเดียวไม่มีนะคะ แต่อันนี้ก็มีเจ็ดนะ อ่า ถ้าเราเอาตามนี้ก็นี้ก็มีแปดสอง นี้ก็เจ็ด อันนี้ก็ไม่ชนนะคะ ต่อไปหน่วยล่างชุดเพิ่มเติม อาจารย์เพิ่มเติมมาให้อีกหนึ่งครั้ง จับ วางเป็นล็อกๆให้ แล้วก็ เป็นครั้งที่สูตรอันที่สองที่วางให้เป็นหน่วยล่างนะคะ อันนี้เป็นชุดเพิ่มเติม ชุดเพิ่มเติมอาจารย์วางไปทั้งหมดสามสูตรนะ จะมีสี่ อย่าเขียนตัวติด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 กันหน่อยนะ สี่แปดหนึ่งสองเจ็ด กับ สามห้าเจ็ดหนึ่ง อันนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งอะ แต่ว่ามันยังไม่เคยมา อาจารย์ก็ตัดเอาให้แค่แค่สี่ตัว แล้วก็เป็นห้าเจ็ด เก้า สามหนึ่งนะคะ อันนี้จะชนที่หนึ่งกับเจ็ด นี่ค่ะ มันไม่ชนกันเห็นไหม ที่อาจารย์บอกไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว ว่ามันไม่ชนกัน อยู่ที่ใครจะชอบอันไหนคะ นี่หนึ่งกับเจ็ด อันนี้มันทางมันคล้ายๆจะเป็นแนวของเลขคี่นะ เลขคี่นะ คิดไม่เหมือนกันนะ แต่มันจะได้ลงท้ายมาเหมือนคล้ายๆกันนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นสูตรนี้ก็เป็นเลขเจ็ดตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นมันจะ สูตรนี้มันจะมาชนกับเจ็ดตัวนี้อ่ะ อันนี้มันหนึ่งกับเจ็ดแล้วกัน หนึ่งกับเจ็ดเนี่ย แล้วมันจะชนเลขเจ็ดนะ มันไม่มีชนตรงนี้เลย แต่ถ้าเป็นสอง สองก็สองตัว แปดก็สองตัวฮะ อ่ะ อยู่ที่คนชอบนะ ไม่ทราบจะไปตัดสินตรงไหนนะคะท่านผู้ชม ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ตัวแล้ว เพิ่มตัวนี้ไปด้วยนะคะ ใครไม่ชอบ ไม่ ไม่ทราบจะเอาตัวไหน เอาหลักสิบมาจับตรงนี้เลยก็ได้นะคะ สี่แปดหนึ่งสองเจ็ดเลยก็ได้ แล้วแต่นะคะ อันนี้หลักสิบอาจารย์ทำหลากหลายสูตรมันจะได้ที่เลขสี่ มันจะมาตัวนี้หรือเปล่า สี่เจ็ด นะคะท่านผู้ชม สี่เจ็ด แต้มได้ด้วยนะ แต้มหนึ่ง แต้มห้าตัวมีแต้มหนึ่งอยู่นะคะ แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งก็ได้นะคะ เราก็จะรอผลอยู่เนาะ อันนี้เป็น ชุดหลักหน่วยล่างนะคะ เป็น แนวทางของชุดมาตรฐานนะ แล้วแต่คนจะชอบเนาะ นี่ก็เห็นชัดเจน สำหรับ เอ่อ เอฟ ซี ที่ขอหวยลาวมานะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลงให้คลิปหน้านะ คลิปต่อจากคลิปนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้เตรียมไว้นะคะท่านผู้ชม อ่ะ อาจารย์ตั้งใจจะมาวางหลักหน่วย แล้วก็จะเช็คหลักหน่วยสูตรต่างๆที่เคยวางให้ทั้งหมดนี่เลยนะคะ ก็สุดแล้วแต่นะคะนี่แปดสองนี่หนึ่งเจ็ด อันนี้ก็เจ็ดมันชนที่เจ็ดอันนี้แนวทางของเลขคู่ส่วนตรงนี้นะคะสูตรเนี้ยมันจะเป็นแนวทางหลักหน่วยจะเป็นแนวของเลขคี่นะ อาจารย์ก็คิดว่าอันนี้ก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะไม่ทราบจะเดินต่อหรือเปล่าอันนี้วางหลายงวดแล้วนะคะ แปดกับสองเนี่ย งวดที่แล้วก็สี่กับอะไรสักอย่างอาจารย์จำไม่ได้นะคะเพราะว่าทำสูตรค่อนข้างหลายสูตร แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะอาจารย์ทำสูตรมาให้นะสำหรับงวดนี้ จะเป็นสี่ชุดตรงนะระยะไม่ยาวมากประมาณสักหกเจ็ดงวดนะโดยประมาณเนาะมันเข้าตรงๆทุกงวดเลยถ้าใครอยากชมก็ เขาเรียกอะไรคะ กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์แล้วก็ เอฟ ซี ของทางช่องก็ขอให้ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยนะคะใครชมโฆษณาแล้วก็รายงานเข้ามามีมากกว่า ห้าหก คนนะไม่เอาเยอะนะคะก็จะจะจะวางให้นะสี่ชุดตรงนะ ทีนี้ ถ้าเป็นคลิปหน้าอาจารย์จะขออนุญาตไปวางสูตรง่ายๆหน่อยนะคะแล้วก็จะเอาวางหวยลาวควบคู่กันไปแล้วก็อาจจะเป็นคลิปที่สามของวันนี้นะคะอาจารย์จะวางให้เป็นสี่ชุดตรงของล่างนะคะตามตามนี้เลยนะคะ สัญญาเหมือนสายยันเลยนะท่านผู้ชมนะ ตามนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ ฝากหลักหน่วยล่างชุดมาตรฐานไว้นะคะมีทั้งหมดสามสูตรนี้ถ้าเกิดเข้ามาอาจารย์เราก็จะไปตามที่เล่มสามกับเล่มแปด สองเล่มนี้อาจารย์คัดมาแค่นี้นะคะ ตามนี้เลยเนาะอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ